เฮ้ยทำไรอ่ะอยู่ด้วย เฮ้ยรปภรปภ รปภ
คุณอา เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เจ็บฉันไม่เป็นอะไรเธอเราเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ ช่วยกันหน่อยพาเธอไปพักฟื้นที่ห้องฉันฉันดูแลเธอเอง เธอคือลูกฉันจริงๆเหรอส้ม น่าเกลียดน่าชังที่สุดเลยลูกแม่ แม่รักหนูนะลูก ส้ม เรื่องจริงเหรอ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ส้ม ลูกแม่ สงสารพ่อส้มจัง อายุสั้นจนอยู่ไม่ทันเห็นหน้าลูก แต่ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้หนูเอง แม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายส้มเด็ดขาด แม่จะดูแลปกป้องลูก ด้วยชีวิตของแม่ แม่จะดูแล ปกป้องลูก ด้วยชีวิตของแม่
คุณอา ว่ายังไงนะคะ
ลูกแม่
ลูก
คุณอรุณมาศขออนุญาตนะครับ คุณอา จำส้มได้แล้วเหรอครับ
ผมเป็นลูกพ่อล่ากับแม่จาด คุณอาจำได้ไหมครับ ว่าผมชื่ออะไร
โตมอน น้องสาวเราชื่อตรึงตรา
จ๋าชอบแกล้งส้ม ฟ้องแม่ซะเลย
เดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
ส้ม ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณเธอจริงๆที่เดินเข้ามาให้ฉันมีวันที่สดใส